สวัสดีคุณผู้ชมครับ วันนี้เราจะมาแก้ไข น็อตยึดขากระติกน้ำนะครับของรถจักรยาน เมื่อเราใช้ไปนานๆนะครับ เราก็ใส่กระติกดึงเข้าดึงออก นะครับ ก็อาจจะทำให้ นะครับ น็อตยึดขากระติกนั้นหลวมนะครับ วันนี้เราจะมาแก้ไขกัน ก่อนอื่นเราก็ต้องถอดขายึดกระติกน้ำออกก่อนนะครับ ตามที่เห็นก็ จะเห็นว่าตัวรีเวทนัทนะครับ ตัวนี้ ที่ใช้ยึดกับน็อตที่ยึดขากระติกนั้นหลุดออกมาเลยนะครับ ก็สาเหตุก็อาจจะเป็นที่เรา ดึงขวดน้ำดึงเข้าดึงออกหลายๆครั้งนะครับ มันก็อาจจะทำให้มันหลวมหรือว่าตอน ที่ผู้ผลิตเขาผลิตมาก็อาจจะ อัดไม่แน่นนะครับ วันนี้เราก็จะมาอัดลูกตัวเก่าตัวนี้เข้าใหม่นะครับ โดยใช้เครื่องมือง่ายๆครับ ก็จะมีประแจเบอร์ 8มีน็อตขนาดเดียวกับที่เราใช้ยึดขากระติกนะครับ มีแหวนรอง นะครับ ตัวนี้เราจะทำการอัดลูกรีเวทตัวเก่านะครับ ให้มันแน่นขึ้นติดกับเฟรมได้แน่นขึ้นนะครับ ตัวนี้เป็นเฟรมอลูมิเนียมนะครับ เราก็ทำการหมุน น็อตนะครับ เข้ากับ รีเวทนัทนะครับ ที่อยู่ในเฟรมเข้าไป เพื่อยึดกับรีเวทนัทนะครับ ใช้ประแจเบอร์ 8 อีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้เราจะทำการล็อก ไม่ให้น็อต ที่เราหมุนเข้าไปนะครับน็อตตัวยาวๆจะไม่ให้ขยับนะครับ ตัวนี้เราจะให้มันอยู่ เฉยๆนะครับ แล้วเราก็ จะทำการ ใช้เบอร์ 8 หมุนน็อตตัวเมีย อัดเข้ากับ รีเวทนัทเข้ากับเฟรมจักรยานนะครับตัวนี้วัตถุประสงค์ก็เพื่อ ที่จะทำการ อัดตัวเจ้ารีเวทนัทนั้นให้พองตัวนะครับ ให้ยุบเพื่อให้ขยายตัวเพื่อที่ทำการยึดกับ ตัวเฟรมจักรยานของเราให้แน่น ขั้นตอนนี้เราก็ค่อยๆทำนะครับ ก็พยายามอย่าให้ ตัวรีเวทนัทที่อยู่ในเฟรมจักรยานนั้นหมุนตามน็อตที่เราขันนะครับ เพราะว่าถ้ามันหมุนตามได้นั้นมันก็ไม่สามารถ อัดกับเฟรมได้นะครับ มันก็จะหลวมเหมือนเดิม เมื่อเรารู้สึกว่าตัวรีเวทนัทนั้นไม่ขยับแล้วนะครับ แล้วก็เราสามารถ ขันอัดเบอร์ 8 ได้ ค่อนข้างที่จะหนักมือนะครับ ตึงมือ ก็พอแล้วนะครับ ก็ กลัวว่าเดี๋ยวเฟรมมันจะ ขยายมากกว่านี้นะครับ ก็พอให้แน่นก็พอครับ แค่นี้เราก็ สามารถ ถอดนะครับ ตัวน็อตเบอร์ 8 ออกได้ ครับก็ลอง ขันน็อตแล้วก็ขยับดูครับ ทดสอบความแน่นผมว่าใช้ได้แล้วนะครับ ต้องย้ำว่าตัวนี้เป็นรถเฟรมอลูมิเนียมนะครับ ตรง เราก็สามารถใช้เครื่องมือบ้านๆแบบนี้ก็ อาจจะ ไม่เป็นอันตรายเท่าไหร่นะครับ ถ้าเฟรมคาร์บอนก็ ขันแน่นไปก็อาจจะทำให้เฟรมแตกได้นะครับ เสร็จแล้วก็ทำการ ประกอบนะครับ ขายึดกระติกน้ำนะครับ เข้ากับเฟรมไว้ตามเดิมนะครับ ก็เป็นการ แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะครับ โดยที่ เรามีเครื่องมือบ้านๆนะครับ ผมก็ศึกษามาจากอาจารย์หลายๆท่านนะครับ ใน YouTube นี่แหละนะครับ ก็มีหลายๆวิธี นะครับ ในการแก้ไข นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่เราสามารถทำเองได้ที่บ้านนะครับ โดยที่ ไม่มีเครื่องมือก็สามารถหาน็อตหาอะไรมา ทำแก้ขัดไปได้นะครับ ผมว่า วิธีนี้ก็ใช้ได้นะครับ ก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์สำหรับ ท่านที่พบเจอปัญหาเช่นเดียวกันนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้ก็เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็คงต้อง ลาคุณผู้ชมไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ